ผมมี ห้า เทคนิคนะครับสำหรับคนที่กำลังสร้างตัวตน แต่ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นแต่งตัวยังไง รับรองว่าง่ายและก็ใช้ได้จริงครับ ข้อแรกนะครับสร้างสไตล์เฉพาะตัว เราเรียกอย่างว่าการสร้างเอกลักษณ์ครับซึ่งเปรียบเสมือนการสร้างโลโก้ให้กับตัวเอง ผมขอยกตัวอย่างเคสกรณีง่ายๆนะครับอย่างเช่นคุณแม่ชมพู่นะครับที่มี character ในการแต่งตัวที่ค่อนข้างชัดเจน และทำให้คนเนี่ยสามารถจำได้ว่าการแต่งตัวสไตล์นี้ คือการแต่งตัวสไตล์แบบแม่ชม หรืออีกหลาย ๆ คนนะครับใช้การแต่งตัวโดยการที่ใช้ accessory ในการเสริมครับอย่างเช่นแว่นตา หรือว่าเครื่องประดับชิ้นใหญ่ครับเพื่อให้คนจำได้ว่าโอเค ถ้าเห็นชิ้นนี้ หรือว่าเห็นลักษณะแบบนี้เนี่ยนั่นคือ branding ของตัวเรา ซึ่ง key สำคัญเลยก็คือการใส่บ่อยๆ เน้นให้คนเห็นซ้ำๆครับจนคนรู้สึกว่าจำได้ ซึ่งจริงๆ มันมีการค้นหาด้วย เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับ หรือว่าใครมีโอกาสได้มาเรียนกับผมในคลาส Dress for Success หรือว่า Dress for Personal Branding เนี่ยก็จะได้ลงลึกแล้วก็ทำเวิร์กช็อปไปพร้อมกัน สองนะครับเลือกโทนสีที่สามารถสื่อสารบุคลิกภาพของคุณได้อย่างแท้จริง สิ่งนี้นะครับไม่ได้แตกต่างอะไรเลยจากการมี ซี ไอ brand เป็นของตัวเองครับแต่เราแค่ใช้ ซี ไอ brand บนตัวเราเท่านั้นเอง วิธีคิดง่ายๆนะครับถ้าอยากให้คนรู้สึกว่าดูเราแล้วสดใสร่าเริง เน้นโทนสีแบบสีพาสเทลหรือสีสันที่แบบสีแรงๆชัดๆไปเลย แต่ถ้าอยากให้คนรู้สึกว่าดูเท่ดูลึกลับก็เปลี่ยนเป็นสีที่เป็นโทนเข้ม อย่างเช่นสีดำเทาน้ำตาลหรือถ้าอยากให้คนรู้สึกถึงความสง่างาม ให้เลือกเป็นสี basic อย่างสีขาวครับไม่ได้บอกว่าจะต้องเป็นสีไหนสีนั้นตลอดนะครับแต่เพียงแค่เราต้องหาโทนสีครับให้มี energy ที่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารเท่านั้นเองสามนะครับเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะกับรูปร่าง หรือเหมาะกับสไตล์ที่เราต้องการใช้นำเสนอครับสิ่งนี้นะครับเป็นเรื่องของความมั่นใจที่เราใช้นำเสนอให้คนเนี่ยได้เห็นว่าเฮ้ยเราเป็นคนแบบไหนกันแน่ อย่างเช่นการที่คุณเป็นคนสบายๆนะครับคุณสามารถใส่เป็นเสื้อ oversize นะครับอาจจะไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องพลางหุ่น แต่แค่คุณอยากให้คนเห็นถึงความสบายๆเข้าถึงง่ายในแบบที่คุณเป็น แต่ถ้าใครนะครับต้องการให้เห็นความ firm ความชัดเจน ผมแนะนำว่าให้ใส่เสื้อผ้าแบบพอดีตัว เพื่อให้คนได้เห็นสัดส่วนที่ชัดเจนหรือให้เห็นความมั่นใจในรูปแบบของบุคลิกภาพเท่านั้นเองสี่นะครับให้เลือกชุดให้เข้ากับคอนเซปต์ของคอนเทนต์ซึ่ง key หลักนะครับที่สำคัญที่สุดคือการเลือกคอนเซปต์ของช่องของเรานั่นเอง ให้เลือกเป็นอะไรได้บ้างนะครับ คือ หนึ่ง สายแฟชั่น สายเฮฮานะครับ สาย makeup สายกีฬา หรือว่าสายธรรมะ แต่ละสายนั้นนะครับคือคอนเซปต์ที่เราเนี่ยจะต้องใช้นำเสนอตัวเอง เป็นการแต่งตัวให้ตรงกับธีมนั่นแหละครับคือ key หลักที่จะทำให้คนรู้สึกได้ว่าช่องเราเนี่ยกำลังจะพูดถึงเรื่องอะไร ห้า นะครับสุดท้ายแล้วผมไม่ได้อยากให้ทุกคนนะครับเป็นในแบบที่คนอื่นเป็น ผมอยากจะให้ทุกคนนะครับมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เราสามารถดูไอเดียแฟชั่นต่างๆ ได้นะครับแต่เราแค่ต้องคงคอนเซปต์ของเราเอาไว้ ไม่ให้หลุดธีมไปจากสิ่งที่เราเนี่ยตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่แรก บางครั้งนะครับการตามเทรนด์การโหนกระแสมันก็ทำให้เราเหนื่อยจนบางครั้งนะครับเราไม่เป็นตัวของตัวเองไป แล้วขนาดตัวเราเองยังไม่รู้เลยว่าเราต้องการนำเสนอสิ่งไหน เรามีคอนเซปต์แบบไหน หรือว่าเรามีอะไรที่อยากจะให้คนเห็นเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะสื่อสารมันก็อาจจะไปไม่ถึงคนที่ดูของเราได้นะครับถ้าใครนะครับอยากรู้คอนเซปต์ในเรื่องของการแต่งตัวเพื่อสื่อสารตัวเองเนี่ยเม้นบอกผมเลยเดี๋ยวผมจะมาทำคอนเทนต์แนวนี้ให้